สวัสดีครับท่านผู้ชม ทั้งผู้ติดตามใหม่และเก่าครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องแมวหางขอดครับ แมวหางขอด มีประโยชน์อย่างไร แมวให้คุณมีสิบเจ็ดชนิดครับ แมวให้คุณมีสิบเจ็ดชนิด ให้โทษหกชนิด แมวหางขอด แมวหางขอดเป็นแมวชนิดหนึ่งที่ เป็นแมวที่มีลักษณะเด่น วันนี้มาชมแมวที่นี่ครับ มีแมวหางขอดไหมครับ นี่คือแบมแบม แบมแบมมีลักษณะหางขอดครับ ตัวสีขาวเหลือง ขาวเหลือง ลักษณะชอบอยู่เงียบๆไม่ค่อยดื้อ ไม่ค่อยแย่งใคร ส่วนสีขาวดำจุดสองจุดคือแบมแบม นิสัยค่อนข้างดุ และตัวดำจุดบนหลายๆจุด จีซอน เป็นเจ้าที่ก็ว่าได้ครับ มาก่อนใคร มาก่อนใครเขาก็เลยมีอำนาจมากกว่าใคร เป็นเจ้าของพื้นที่ ส่วนแบมแบมจะมายึดพื้นที่แทน ส่วนจีบอม ค่อยกินไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยอะไรครับ สงบเสงี่ยมเจียมตน เป็นลักษณะแมวหางขอดครับ มาดูที่ว่าจีบอมหางขอดหางยาวไหม แมวหางขอด แมวหางขอด แต่มีหางยาว เป็นแมวมหาอำนาจ เจ้าของจะได้เป็นใหญ่กว่าใครๆ จะมีอำนาจอำนาจวาสนาดี บริวารมากมาย ดีนักแล แมวหางขอด หางยาว เป็นแมวมหาอำนาจ เจ้าของจะได้เป็นใหญ่กว่าใครๆ จะมีอำนาจวาสนา ชะตาดี บริวารมากดีนักแล แมวหางขอดเกิดจากอะไร มีทฤษฎีหนึ่งกล่าวไว้ว่า เกิดจากการที่พ่อแม่แมวมีกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างกัน เมื่อผสมกันแล้ว ลูกตัวไหนที่มีกรุ๊ปเลือดต่างจากแม่ ลูกตัวนั้นจะหางขอด แมวหางขอดเกิดจากพ่อแม่แมว มีกรุ๊ปเลือดแตกต่างกัน เมื่อผสมกันแล้ว ลูกตัวไหนที่มีกรุ๊ปเลือดแตกต่างกัน ตัวนั้นจะหางขอดครับ โดยในระยะที่มีการพัฒนาทางร่างกายของตัวอ่อน ลูกแมวในท้องนั่นเองของแม่ แมวนั้น ในลูกแมวที่มีกรุ๊ปเลือดต่างจากแม่แมวนั่นเอง แมวหางขอด จีบอมก็หางขอดครับ แต่หางสั้น ไม่ยาวเท่าไหร่ จีบอมเป็นคนเลี้ยงมาก ชอบให้อาหาร นิสัยไม่ดุร้าย สงบเสงี่ยมเจียมตน ไม่ค่อยดุร้าย เป็นแมวที่ ทำหมันแล้วครับ อีกสองตัวยังไม่ทำหมันครับ แบมแบมกับจีซอน จึงดื้อเอาการ จากหลักฐานที่ได้บันทึกไว้ว่าในสมุดข่อยกว่า สี่ร้อย เรื่องแมว มงคล สี่ ชนิด ได้แก่ สุภลักษณ์ โกนจา ศรีสวาท และวิเชียรมาศ สี่ชนิดคือ สุภลักษณ์ โกนจา ศรีสวาท และวิเชียรมาศ แต่มีการมานับอีกใหม่เป็นห้าชนิด หลายคน คงจะรู้กันครับ เรื่องราวแมวมงคลสี่ชนิด หลายคนถามว่า เลี้ยงแมวได้อะไร นี่แหละครับสาเหตุหลายคนที่เลี้ยงแมว เพราะว่าความรัก ส่วนผมเลี้ยงเพราะว่าสงสาร มีเศษอาหารก็แบ่งให้กิน ตอนเที่ยงเขาก็มาประจำครับ แบ่งกันกินนิดคนละหน่อย ดีกว่าเอาทิ้งลงขยะ แบ่งกันกินวันละนิดวันหน่อย วันไหนไม่มาก็คิดถึงเขาเหมือนกันครับ แบมแบม จีซอน จีบอม นี่แหละครับ จีบอมหางขอด ตัวสีขาวเหลือง สงบเสงี่ยมครับ ไม่ค่อยดื้อ ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ นิสัยดี แต่ว่าหางขอดเขามีลักษณะสั้นครับ ไม่ยาว หางขอดสั้น ถ้าหางขอดยาว เป็นแมวมหาอำนาจ เจ้าของจะได้เป็นใหญ่กว่าใครๆ จะมีวาสนาชะตาดี บริวารมากดีนักแล เลี้ยงแล้วก็สบายใจครับ เลี้ยงแมว ไม่ได้พูดกับคนก็พูดกับแมวครับ วันวัน แมว หางขอด เอามาชมกันครับวันนี้ จีบอมหางขอดครับ เศษอาหารครับก้างปลาเนื้อปลา กินประจำครับ คนก็ได้กินปลาแมวก็ได้กินปลาครับ เป็นความเชื่อครับ ความเชื่อเรื่องแมวเสริมโชคลาภ อำนาจและบารมี ซึ่งแมวมงคลแต่ละชนิด มีความพิเศษเฉพาะตัวแตกต่างกันไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณครับ